อยากเว้ามีแต่เรื่องช่วยๆเอาโลด
แสดงว่ามันต้องมีแนวพาซวยเด้เจ้าว่าบ่
บ่แน่เด้เนาะเท่าเนาะ
เจ้าสังเกตบ่เรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมานี่เฮาสิอยู่นำกันตลอดเลย
หวยคู่สร้างคู่สมเนาะ
บ่ว่าสิไปค้าไปขายเฮ็ดไร่เฮ็ดนา รถชนคนรถชนหมารู้สึกสิพร้อมหน้าพร้อมตากันเสียเหลือเกิน
เนาะมันเป็นนำเจ้ากรรมนายเวรเฮาหลายบ่หึ
บ่แม่นมันบ่ได้เป็นนำเจ้ากรรมนายเวร
ข้าสันก็เป็นน้ำข้าวเคาะเนาะ
บ่อันนี้ก็บ่แม่นบ่ได้เป็นนำเคราะห์ข่อยว่า
เป็นน้ำบุญวาสนาเฮาบ่มีเนาะเท่า
บุญวาสนาบ่เกี่ยว
เอามันเป็นน้ำหยังสันเจ้าวะ
เป็นน้ำมึงหนนา ไปใส่มาใส่บ่ให้ไปนำก็แล่นำดีแท้ๆขี่รถไปส้นเขาก็ย้อนเถียงกับเมียนี่ล่ะ ย่านแต่เฮาไปหาเที่ยวบ่ให้ไปปานใดก็บ่ฟัง เป็นน้ำมึง
อาการเป็นยังไงคะจะมาหาหมอค่ะ
นี่แหละค่ะประจำเดือนมาม่าได้เก้าเดือนสงสัยสิมีลูกค่ะ
โอ้ประจำเดือนมามาเก้าเดือนสงสัยที่มีลูก
ค่ะ
สงสัยฮะพอติมีพอแห้งหรอ
เอ้ามันมีเหรอตีหมอ
โอ้ยกระเบื้องน้ำอย่างเองเลงอยู่หันหน้า
โอ้ยฉันว่ามันฉันยืง ยืงคือบ่โตดเด้ เบิ่งให้นะค่ะตรวจเบิ่งนะค่ะมันสมบูรณ์ดีบ่
ลูกเจ้าสมบูรณ์อยู่ค่ะ
บ่
มีแขนซ้ายข้างเดียวค่ะ
หมอบอกอีหลีติค่ะ
เจ้าให้เห็นอย่างนั้นเนี่ย
ลูกฉันพิการ
พิการมองได้
มีแขนซ้ายข้างเดียว
บ้านพร้อมนี่แขนซ้ายสองข้าง
แบบนี้ต้องลองเนาะ
เจ้าอย่าไปสนร้ายนะพวกดาวมหาลัยนั่น
อ้าวมันเป็นหยังมันก็เป็นตะเบิงได้ล่ะ
กันนั่นละดาวมันมีไว้เบิงแต่ว่าจับบ่ได้เด้อ
มันก็แมนอยู่ <laughs> ได้เบิงก็มีแห้งเลยเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่ามีเงินให้เขาบ่ละอีพ่อ
อ้าวใช้เงินน้ำหวา
เออหาลังเทือเป็นพ่อดาวไถนั่นเด้
ว้าย โอ้เบิดโตเลยได้นี่เนาะ
ลองมึงตัวขันเจ้าบ่เชื่อค่อยนะเห็นงามๆนมใหญ่ๆไว้ใจบ่ได้เด้ป๋า
แม่นบ่บ่แม่นมีแต่ผู้หญิงได้ที่งามๆน่ะกระเทยก็งามคือกันใหญ่พร้อม
อันนั้นเขาก็เอิ้นดาวคือกันเด้ป๋า
เอ้าผู้ชายก็เป็นดาวได้วะ
เป็นได้
ดาวยังวะ
ดาวเทียม
ว้า ดาวเทียม มึงก็ว่าไปเนาะ เออบ่แม่นย่องเด้พอเบิ่งใกล้ๆนี่มึงก็เป็นดาวได้คือกันได้แหวะ
โอ้
ลอยเอ้ย ขันได้ยินเสียงกาฮ้องขันมึงเหลียวเห็นกาบินอยู่ทางบ้านแสดงว่ากูเสร็จเลย
ให้สังเกตจังสั้นตะแม่
มึงอย่าลืมไปม่อนพระเด้อ
แม่เอาจากองค์แม่
เอาองค์เดียว
คือเอามาองค์เดียวแม่
มาหลายองค์กะว่าความว่าความเก่ากันนั่นล่ะ
เอาองค์เดียวพ่อเนาะ
เอาองค์เดียว
จ้า
มึงอย่าจูดกระโพกนะคนที่ได้ยิน
เป็นหยังคือบ่ให้จูด
คนที่มาหลายมันที่มาเปียงมึง
อันมึงว่าตูดกระโพกมึงก็ปล่อยลูกโป่งเอาทันตัว ไปแม่
โอ้ยลูกแม่เอ้ย โอ้ยยับเข้ามาพี่ลายับมาแม่สีสั่งยับมานั่งไก่ไก่มันดา